สียงและคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรให้ผู้ใหญ่แนะนำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้ะ เปย์อะ ไม่มีใครเปย์พี่แบบ โอเคจ้ะเขาบอกรีบกินเถอะอ่ะรีบกิน ชอบอันนี้ที่สุดทุกคนชอบอันนี้ที่สุด
ไม่มี QR เลย ไอ้ QR ที่ส่งบัตรแต่ไม่มี ไม่มี ต้องใช้โทรศัพท์ เดี๋ยวก็พิมพ์เอาเดี๋ยวก็พิมพ์
อาหารใต้ร้านไหนสกลนครร้านแม่ออนใช่ไหมคะ บางออนสกลนครหน้า
เยอะไหม
หน้าโรงเรียนกศนสกลนครค่ะ มากินได้ทุกคนอร่อยอร่อย เขากินคนเดียวป้ามาผู้เดียวช้อนกลาง กินคนเดียวค่ะไม่ต้องช้อนกลางนะคะ กินคนเดียว คั่วกลิ้งก็อร่อย แต่ที่สามชอบอันนี้ที่สุด แกงป่าปลาดุก เอออันนี้ดีอันนี้ดี สกลนครค่ะ แม่ค้าคนใต้ แม่บางออนจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรคะ คนนครค่ะ
QR
รู้จักหรือเปล่านี่
ต้องมีบัญชีนะ
แม่มาเข้ากล้องหน่อยมีคนอยากรู้จัก
ไม่ได้มานะเขาโอนเข้าหมดแล้วนะ ระบบธนาคารก็เหมือนว่า
มีใคร
สวัสดีค่ะ
มีใครรู้จักแม่บางออนไหม
ใครรู้จักไหมเอ่ย
มีคนภูเก็ตให้หนูมากินที่ร้านนี้
อ๋อ น้องคนนั้น
แม่เข้าระบบในวันนั้นแต่วันถัดไปพอยิ่งจ่าย นะ มาเข้าธนาคาร พอก็ คุณผู้โอนร่างกาย
น่ากินจัง
ผมก็ให้
อร่อย
หักเงินก็1,102ให้ผม
กินพริกให้ดูหน่อย มาหรือยังคะน้องเบียร์ น้องเบียร์มาหรือยัง คนที่จะจ่ายตังค์ พริก20 เม็ด 1,000 บาท อยู่หน้ากศนค่ะอยู่หน้ากศนสกลนครจ้ะ ร้านแม่ออนอร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยเขาเปิดได้6 เดือนแล้วก็เพิ่งมา สวัสดีจ้ะ
เขาจะมาเมื่อไหร่
มาแล้วน้องนีมาจ้ะน้องนี มาหรือยังน้องเบียร์ ทานพริกให้ดูหน่อย เหนื่อยแทน ขอบคุณค่ะถ้าเข้าไปในเมืองจะลองบอกว่ามาจากช่อง23นะคะ สกลนครเมืองแม่นค่ะสกลนครค่ะ จะบอกว่ายังไม่ได้แปรงฟันวันนี้ลืมแปรงฟัน ลืมแปรงฟัน ทุกคน ไม่มาหรอคนที่จะจ่ายค่าพริกไม่มาหรอ กินพริกหน่อย คนที่จะให้กินไม่น่ามาหรอก FC ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกินนะคะ อ๋อเจ๊เบียร์ไปทำงานโอเค อัดเทปให้เขาดูได้ไหม20 เม็ด 1,000อร่อยมาก แล้วก็เผ็ดมาก แต่อันเนี้ยเค็ม อันเนี้ยเค็ม แต่อร่อย เขามีกะปิให้ด้วยนะคะ ผักคือใหญ่ๆอย่างนี้
มีจากหญิงลูกจ๊ะ น้ำยากะทิ กับขนมจีนชุดหนึ่ง
น้องนีบอกหิวตาม ลุงมายังไงลุง
ข้าวราดพะโล้อย่างเดียวมาละหนึ่งถ้วย
มีลูกเนียงไหมคะแม่ ลูกเนียงมีไหมคะ
กลางแบบนี้ กลางกินไม่ได้
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม แม่มีลูกเนียงไหมคะ มีลูกเนียงไหมคะ ลูกเนียงมีไหมคะ
มี170 บาท ไม่รู้อย่างนี้
เอามาให้หนูลองหน่อยนะคะ FC บอกว่าให้กินลูกเนียง ลองกินพริกสิ ร้านคนเยอะมากทุกคน อร่อย
พี่ลืมกุญแจรถค่ะ
เดี๋ยวรอลูกเมีย อิ่มแล้วอ่ะ กินแค่นี้อิ่มแล้ว เผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดพริกเมื่อกี้ขอบคุณจ้ะแม่
หอน
เนี่ย
เดี๋ยวไปกินบ้าน
เชี่ยแล้วแกะยังไงอ่ะ กินทั้ง กินเลยเหรอกินทั้งเปลือกเหรอ ใช้ช้อนค่ะ
นี่คือลูกเนียง
อ๋อแม่ยังไม่ได้แกะโถเราก็นึกว่าให้กินแบบนี้
กินแบบนี้
เจ้าของร้านมาแกะให้เองไอเราก็นึกว่ากินทั้งเปลือกไอ้ห่ากำลังคิดอยู่ ลูกเห็นแม่มาวางไง นี่ แม่ตั้ง จะชิมให้ทุกคนดู
อ้าวนี่ ถ้าเปลี่ยนนี่มันจะฝาด
นี่เหรอ นี่คือลูกเมีย ลูกค้าก็มาเดี๋ยวไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนูจัดการเอง
จ้ะ
เนี่ยกินสดๆเหรอ ไม่ชอบไม่ชอบ กินกับอะไรอันนี้กินกับอะไร
กินกับน้ำพริก
อ๋อเหรอ
แกงน้ำพริกกินแกงเหลืองกินแกงไตปลากินแกงเผ็ดๆได้
แล้วก็กินกับนี้เลย โอเคอร่อยละ เมื่อกี้กินเปล่าๆไม่อร่อย ใบเฟิร์นบอกกินอะไรก็อร่อยไปหมด
ถ่ายรูปไป นั่งกินข้าวโต๊ะพิเศษนะให้เจ้าของร้านใหญ่
ข้าวแช่เป๊ปซี่เหรอ
ให้เจ้าของบ้านดูนี่เลย
กินทีละนิดไม่ใช่ทั้งฝา อันนี้น่ะเหรอ อันนี้น่ะเหรอกินทีละนิดเหรอ กินเสร็จต้องแปรงฟันพี่ก้อยหนูลืมแปรงฟันวันนี้ กินเลยมันเรื่องนึงกินเลยกินอะไรมันก็ติดฟันไปหมด หมดไหมไม่หมดหรอกสั่งมาให้ทุกคนเห็นเฉยๆมาแล้วครับ ของใต้อร่อยจริงอร่อยอร่อย อันนี้คือกินทีละนิดเหรอ
แล้วก็เข้าบ้านได้ไหม
วันนี้กินดีๆให้แล้วนะวันนี้กินดีๆให้แล้วนะ ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วป่ะ เป็นเด็กดีให้แล้วนะวันนี้ไม่ดื้อนะวันนี้
กินเสร็จเคี้ยวเขือตามแล้วจะไม่เหม็นปาก
อ๋อกินเสร็จเคี้ยวมะเขือตามสูตรจะได้ไม่เหม็นปากว่ะอ๋อลูกเนียงเหม็นปากเหรอ
ไม่เหม็นไม่เหมือนสตอ
อ๋อ แล้ววันไหนสตอมา
สตอ ยังไม่รู้เลย
อยากจะมากินผัดสตอ มีคนขอผัดสตอไว้นะทุกคน ยังไม่ได้ทำให้ ทำไมดูแม่เขาแกะง่ายทำไมเราแกะยากวะ
กำลังจะเดินทางมา
สตอต้องมาจากใต้เลยเหรอแม่ วัสดุทุกอย่างมาจากใต้ นะคะทุกคนไม่ได้แบบ นี่ใช่ป่ะ นี่ใช่ป่ะ เป็นลูกสะใภ้คนใต้ได้ละ เห็นแม่เท่ากิน ไม่เป็นไต อ๋อนี่กินไม่เป็นไตเหรอ ต้องกินทางจมูกถึงจะไม่ติดฟัน <laughs> พี่บอกป๋าบอล ให้บิดามารดาคุณทางสิอย่าทะเลาะกันนะคะทุกคนอย่าทะเลาะกัน <laughs> กินโค้กกับน้ำปลา อยู่จังหวัดอะไรสกลนครค่ะ อิ่มแล้วเอาจริงอิ่มแล้ว <laughs> 23มากินข้าวได้ไม่เยอะ อิ่มแล้ว เขาจะว่าไหม ไม่ว่าหรอก อร่อยมากเลยค่ะแม่ แต่หนูอิ่มแล้ว มีใครจ้างกินพริกไหม บ้านอยู่สกลเหรอคะใช่ค่ะอยู่สกลค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ น้องเบียร์ไปไหนคะคนที่จะจ้างกินพริกมาไหมคะ ที่หน้าเหมือน Ongying23 เอากลับบ้านไปให้ลูกครับแน่นอนค่ะต้องห่อกลับบ้านนะคะ23ห่อทุกเมนูค่ะสวัสดีค่ะน้องยียี เป็นคนใต้ค่ะดูแล้วมันขัดใจปกติเป็นคนกินลูกเนียงเป็นคนใต้ค่ะดูแล้วมันขัดใจ อ่ะเดี๋ยวกินให้เธอก็ได้คนสวยชื่ออะไรคะยีถ้าฉันกินแล้วเธอกดติดตามฉันไหมถ้ากินแล้วเธอจะรักฉันไหมยีถ้าฉันกินลูกเนียงให้เธอเธอจะรักฉันไหม แข็งมาก แข็งมากแข็งมาก โอ้ขมอ่ะ เหรอ
อะไรของ
เดี๋ยวนะ 1,000 บาทค่ะ ถ้าพริกหมดเนี่ย1,000 บาทกินให้ เอาปะล่ะโอนมา คิดทอดเอา เดี๋ยววันนี้23จะไปหัดปีนต้นไม้ เดี๋ยว23จะไปหัดปีนต้นมะพร้าวนะคะ ป๋าบอลบอกว่าจะเปต้นมะพร้าวแต่ถ้าปีนต้นมะพร้าวได้จะเปปราสาท23แคปไปแล้วนะ แกงมะนาว กินน้ำพริกอร่อย พี่23อ้าวหวานหวานสวัสดีจ้าลูก กินอะไรน้องยีกินลูกเนียง ลูกเนียงกินกับน้ำพริกอร่อยอ่ะเดี๋ยวกินให้อีก มันต้องแกะ นี่เลย อีกอันนี้เหรอ อีกอันนี้ใช่ไหม อีกอันนี้ใช่ไหม อืม อืม โอเค กินแล้ว อยู่ร้านไหนอยู่ร้านแม่บังออนค่ะลูก หน้ากศน เต้น อร่อยอร่อยค่ะ กินพริกเลยแม่ กินพริกเลยแม่ อ้าวไม่บอกอ่ะ หรอ กินไป2 ลูกแล้วอ่ะ อร่อยครับ กินลูกเนียงไป2 เม็ดแล้วเป็นไรปะล่ะ เออใช่3ค่ะ มือไปโดนหินเมื่อวานนะทุกคน แล้วก็นิ้วเท้าด้วยนะ นิ้วเท้าก็ถลอก เผ็ดอยู่แต่อดทนใช่ใช่เผ็ดอยู่แต่อดทน ไต่ลิ้นครับ แกงใต้ค่ะน้องหวานหวาน กินพริกได้ไหมได้ค่ะ กินได้ครับลูกเนี่ยแต่ห้ามกินกระบอก กระบอกของร้อน ไม่งั้นเป็นลมง่ายอ๋อเหรอ รู้จักกองชาย203ไหมครับ ร้านไหนคะร้านแม่มังออนค่ะ หน้ากศน.สกลนคร แม่ว่าไงครับคนอกหัก กินพริกอีก สวัสดีครับ จอมกุ๊กสวัสดีครับจอมกุ๊ก กินดีวัวยังดีวัวยังไม่มาค่ะต้องเขียงวัวโทรมาก่อนเดี๋ยวเขียงวัวจะโทรมานะคะ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวพี่23ไลฟ์สดกินให้ดูเลย น้องช้างซ่าขอบคุณครับลูก พี่ชื่อเล่นว่าอะไร23ระวังปวดท้องทุกวันค่ะ ปวดท้องคือทุกวัน แกงน้ำเคยคนใต้อร่อยสุด ดูมาแล้ว ชื่อจริงป้าชื่ออะไรไม่บอก เริ่มเลย <laughs> อย่ากินเยอะ อยากไปหาจอมกุ๊กนี่ไงจอมกุ๊กมาแล้ว พี่ดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณค่ะป๊อปปี้ สัญญาจะดูแลตัวเอง ว่าชื่อ23เหรอใช่ค่ะพี่กินพริก2 เม็ด2 เม็ดได้อะไร2 เม็ดให้อะไร ซดน้ำปลา1 ช้อนไม่2 เม็ดให้2 เม็ดให้อะไรคะ
จานหนึ่งแล้วก็ปลาทูจานหนึ่งแล้วก็หนึ่งอย่างจานหนึ่ง
มีลูก2 คน
สองอย่างหนึ่งอย่างเนาะ
พอแล้วที่รักตะวันบอกพอแล้วที่รัก
หนึ่งอย่างปลาทู 80
ยูนิเวิร์สมันราคาเท่าไหร่ ยูนิเวิร์ส23ไม่รู้นะแต่ว่าได้เหรียญ39,000แต่ตอนนี้23อยู่ที่2ยอดรวม23อยู่ที่2นะทุกคนช่วยเปย์23หน่อย อย่างน้อยๆก็ให้23ชนะน้องคนสวยๆคนนั้นหน่อย ขอให้ที่2ได้ที่3ขอให้23ได้ที่2เพราะว่าพี่สุดหล่อคนนั้นอะ3 ล้านไปแล้วอะ2 เม็ด พอแล้ว อิ่มแล้วค่ะแม่ อิ่มอร่อยอร่อย อร่อยแต่อิ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะไปปีนต้นมะพร้าวกันทุกคนใครจะตาม23ไป23จะไปหัดปีนต้นมะพร้าว พอแล้วไม่อยากดูพี่เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวฉันก็ต้องขี้พวกเธอดู23มาแล้วมาจ้ะ หาลัง เดี๋ยววันนี้23จะไป เดี๋ยวจะไปบันทึกเทปเอาแต่จะไม่ไลฟ์สด วันน่าเกลียด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณส้มตำขอบคุณดวงหัวใจขอบคุณกุหลาบ เราจะไปกับพี่23ไปเหรอจะดูเหรอ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดู เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูฝึกปีนต้นมะพร้าวป่าบอลยังอยู่ไหมคะ ถ้าป่าบอลอยู่ เราปีนให้ได้วันนี้เลยเพราะว่า23อยากได้รางวัลวันนี้แล้ว23ก็ จะสบายใจว่ายังไง23ก็ได้ที่2อ่ะเข้าใจคำนี้ป่ะ เพราะมันหมดเขตพรุ่งนี้ ก่อนแล้วเหรอ ก่อนแล้วเหรอคืออะไรกินแล้วเหรอกินแล้วอิ่มแล้ว มันไม่สนุกวันนี้ไลฟ์ไม่สนุกมันไม่ได้ปั่น มันต้องปั่นอ่ะมันถึงจะสนุก เผ็ดอะทุกคน ไลฟ์กี่โมงไลฟ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปปีนต้นมะพร้าวที่ สวนแม่ลูก ที่อื่นได้ไหมเผ็ดเผ็ดเออเผ็ด จะตามพี่ไปปีน ได้ค่ะพระพาย พระพายใช้ดิสของใครนะ น้องคนนี้ดังมากเลยนะ พี่รู้จัก ใครอยู่ด้านหลังเค็มไหมเค็มครับ42323นี่ FC ตัวจริง คิ้วเหมือนอะไรคะ คิ้วเหมือนจินจัง <laughs> เดี๋ยวนี้เขานิยมมีคิ้วตั้ง รอฟินต้นมะพร้าวเออ ป่าบอลบอกว่าจะเปปราสาทนะเมื่อเช้าอะ23ไปเลยดีกว่าเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ด้วยจ้า ใส่หมดเลยแม่มันเผ็ดหนูกินไม่ไหวอิ่มด้วยแหละแต่อันนี้หนูอร่อย รอปีนต้นมะพร้าว มารยาทหน่อยครับ ใส่คอนแทคเลนส์เหรอคะไม่ค่ะพี่อยู่สกลเหรอใช่ค่ะ ร้านแม่บังออนค่ะ รอดูน้องนีรอดูเลยเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยว23ไปตรงนู้น แม่แถวเรามีต้นมะพร้าวไหมตรงนี้มีไหม
ไม่มี
ไลฟ์สดด้วยกันไหมไม่เป็นไรค่ะน้องยี่ขอบคุณค่ะ น้องยี่นี่เขาเป็นอ๋อ องค์หญิงกบนี่หว่าเจ้าหญิงกบ เอาเจ้าหญิงกบมายังไงเนี่ยมาสิมาสิ PK เหรอ คุณจะ PK เหรอหรือยังไง23ไม่ค่อยถนัดยิงกบ23ไม่ค่อยถนัด PK ต้องขออนุญาตจริงๆขออนุญาตจริง ไลฟ์สดไหมถ้าปีนต้นมะพร้าวไลฟ์ค่ะไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูโอเคไหม เจ้าจะไปเฮ็ดหยังมือนี่ Ongying ฉันสิไปปีนต้นมะพร้าวฉันสิไปซ่อม เขาสิเปปราสาทฉัน เขาจะเปปราสาท Ongying23ค่ะ23ก็เลยต้องไปซ้อมปีน แม่ปีนต้นมะพร้าวเป็นปะ
ไม่เป็น
มีใครปีนเป็นบ้าง หนูจะไปเรียนปีนต้นมะพร้าววันนี้23จะไปซ้อมปีนต้นมะพร้าวคือถ้าปีนได้ก็คือได้เลย ถูกปะล่ะ จัดเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดถึงพรุ่งนี้กลัวไม่มีเวลา อยากจะยังไงก็คือแบบให้เหรียญมันนำหน้าให้เหรียญมันนำหน้า ต้องเพื่อนกันก่อนถึงจะ ไลฟ์สดด้วยกันได้อ๋อเหรอคะ เจ้าหญิงกบ ติดตามแล้วนะคะเจ้าหญิงกบ เดี๋ยวนัด PK พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะเจ้าหญิงกบหรือไม่ก็ตอนเย็น23ตามแล้วค่ะ23ตามแล้ว
เป็น225 บาท
รอดูพี่ปีนต้นมะพร้าวโอเค ใครจะรอดูพี่23ปีนต้นมะพร้าวรออีกสัก20 นาทีนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์จ่ายตังค์ค่ะทุกคน พี่ไม่ใส่แมวเหรอใส่รับเป็นเพื่อนแล้วนะคะได้หญิงกบเดี๋ยวเรานัดกัน18 นาฬิกาไหม18 นาฬิกานะ เลยาสวัสดีค่ะรอดูอยู่ได้ค่ะได้เดี๋ยวไปปีนต้นมะพร้าวคือตอนนี้จะไปปีนต้นมะพร้าวก่อน เดี๋ยวหญิงกบคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้ปะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะเดี๋ยวนัดแนะกันก่อน คุณจะ PK ใช่ปะ เดี๋ยวคุยกับเจ้าหญิงกบก่อนเจ้าหญิงกบจะ PK ใช่ปะ เจริญพรองค์ชาย23 <laughs> ตกลงจะให้เป็นผู้ชายให้ได้เลย ที่รักตกแน่ปีนทำไมล่ะคะปีนเปปราสาทค่ะ ปีนเอาปราสาท ค่ะรอดูนะ20 นาทีเดี๋ยวที่3ขับมอไซค์ไปแป๊บเดียวไลฟ์24 ชั่วโมงไปเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ23จบก่อนเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ก่อนนมัสการ